ที่แบบช่างทั่วไปใช้กันเลยนะมันจะแบ่งได้นะเบอร์2จะแบ่งได้3เส้นเบอร์3จะแบ่งได้2เส้นนะครับเก็ตนะครับพี่น้องนะโอเคสวัสดีครับก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับโอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียนนะครับ แน่นอน วันนี้ก็มีเทคนิคใหม่ๆนะครับมีเทคนิคดีๆมาแนะนำพี่น้องอีกเช่นเคย นะครับ หลายคนยังไม่รู้ว่า ในส่วนของเชือกเทียนเนี่ย มันมี กี่เบอร์นะครับแล้วมันมีเบอร์อะไรบ้างนะครับแล้วแต่ละเบอร์เนี่ยลักษณะมันเป็นยังไงนะครับก็หลายคนยังไม่รู้นะครับคือต้องบอกก่อนว่าเชือกเทียนเนี่ยมันก็มีเยอะนะครับ แต่หลักๆที่เราใช้กันเนี่ยมันจะมีเบอร์อะไรเดี๋ยววันนี้โอโซ่ก็จะแนะนำนะครับแล้วก็ ลักษณะของมันเป็นยังไงนะครับก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องโอโซ่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไป เรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อันดับแรกนะครับผมก็จะมา แนะนำพี่น้องก่อนว่าเชือกเทียนนะครับที่เราใช้กันเนี่ย หลักๆมันจะมีเบอร์2กับเบอร์3นะครับนะ หลักๆเลยมันจะมีเบอร์2กับเบอร์3เบอร์2เนี่ยนะครับสังเกตดู รหัสมันจะขึ้นต้นด้วยเลข9นะครับ number เนี่ยเห็นไหม903อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสีดำนะครับนะ แล้วเบอร์3นะครับรหัสมันจะขึ้นต้นด้วยเลข3นะครับแล้วก็มันจะมีเอกลักษณ์ของมันอยู่ ถ้าเป็นเบอร์3เนี่ยมันจะมี เลข3สีแดงแบบนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะ ก็ สำหรับใครที่ใช้ยี่ห้อนี้นะครับก็คือจุดสังเกตมันจะมีอยู่แค่นี้นะครับแต่ถามว่าขนาดมาตรฐานที่ใช้กันเลยเนี่ย นะเราใช้เบอร์อะไรกันนะครับก็ส่วนมากก็จะเป็นเบอร์2นะครับเบอร์3ก็จะเอามาเสริม ในบางจุดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ผมแนะนำพี่น้องอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่เรา สั่งเชือกเทียนนะครับคือวันนี้นะครับเราสั่งไป สีแดงสีขาวสีน้ำเงินสีดำสีอะไรก็แล้วแต่นะครับคือผมต้องบอกก่อนว่าพวกนี้ไอ้พวกสีของเชือกเทียนเนี่ยมันจะมีหลายโทนมันจะมีหลายโทนมากนะ ครับมันมีหลายโทนมากอย่างเช่นสีแดงมันก็มีแดงเข้มแดงสว่างแดงสดแดงอะไรอย่างนี้นะครับนะ ให้พี่น้องนะครับจำรหัสของมันไว้นะจำรหัสไว้นะถ้าสีแดงรหัสมันอะไรก็จำไว้เลย เวลาที่เราสั่งครั้งต่อไปเนี่ยเราจะได้โทนสีเดิมสีจะไม่เปลี่ยนแปลง นะครับนะ ก็หลักๆมันมีอยู่แค่นี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับ แล้วทีนี้ผมจะมา แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือการแบ่งเชือกนะครับ หลักของการแบ่งเชือกเนี่ย คือทำไมต้องทำการแบ่งเชือกก็คือมีพี่น้องนะครับทักเข้ามาหาผมว่า เชือกมีเส้นเล็กกว่านี้ไหมนะครับคือเบอร์3เนี่ยมันจะเล็กกว่าเบอร์2นะเบอร์2จะใหญ่กว่าเบอร์3จะเล็กกว่านะครับและทีเนี้ยก็มีพี่น้องของเราทักมาว่ามีเล็กกว่าเบอร์3ไหม ถามว่ามันมีนะครับมันมีนะแต่มันหายากมากนะครับนะมันมีแต่มันหายากมากนะ ก็คือมีลูกค้าสั่งมาอยากได้เส้นเล็กๆอย่างนี้นะครับผมจะมาบอกนะวิธีว่าทำให้มันเส้นเล็กเนี่ยทำยังไงนะครับนะแต่จริงๆนะเบอร์3มันก็เล็กอยู่แล้วนะครับ แล้วผมจะมาอธิบายในส่วนของเชือกเทียนเบอร์2ก่อนนะ เบอร์2ให้จำไว้นะครับรหัสมันจะขึ้นต้นด้วยเลข9นะ ผมแกะออกมาแล้วเนี่ยเป็นเบอร์2นะครับ เดี๋ยวผมจะมา แบ่งเชือกนะกรณีที่ลูกค้าอยากได้เส้นเล็กมากๆนะครับให้เราแบ่งเชือกนะครับอย่าไปหา เส้นที่มันเล็กเลยนะครับมันหายากหาลำบากนะเนี่ยให้เราทำอย่างนี้นะรูดแบบเนี้ยให้เชือกมันแตกๆออกนะครับเนี่ยให้เชือกมันแบนๆนะให้เทียนมันออกให้มันแตกๆแล้วก็บี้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 อย่างนี้หน่อยนะครับเมื่อบี้เสร็จพี่น้องเห็นไหมเชือกมันจะหลุดออกจากกันแบบนี้นะเนี่ย มันจะมีแบบแบ่งง่ายนะครับมันจะเป็นบางครั้งนะบางครั้งก็แบ่งยากบางครั้งก็แบ่งง่ายนะ ก็เดี๋ยวเราก็แบ่งออกเห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมเวลาที่เราแบ่งออกเนี่ยมันจะเป็นชุดของใครของมันนะ ถ้าเป็นเบอร์2เนี่ยเวลาที่เราแบ่งออกเนี่ยมันจะได้3เส้นแบบนี้นะครับเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ย มันจะได้3เส้นแบบนี้นะ ถ้า ลูกค้าอยากได้เส้นเล็กนะครับเราก็แบ่งแบบนี้แล้วก็เอามาถักเลยนะครับนะถักให้ลูกค้านะแต่ถามว่ามันเสียเวลาไหมมันเสียเวลานะครับกว่าจะถักเสร็จอีกนะ พยายามแนะนำสิ่งที่เป็นเราให้ลูกค้าจะดีที่สุดนะครับนะ เบอร์2นะครับเชือกมันจะแบ่งได้3เส้น แบบนี้นะครับนะมันแยกออกเนี่ยมันจะได้เป็นทั้งหมด3เส้นแบบนี้นะครับนะ เนี่ยแบบนี้ชัดนะครับ ชัดนะทุกคน นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเชือกเบอร์3นะเบอร์3เนี่ยมันจะเส้นเล็กกว่าเบอร์2นะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งเบอร์3ให้ดูนะ หาปลายเชือกก่อน เดี๋ยวจะแบ่งก็รีดออกอย่างนี้นะครับ รีดออกอย่างนี้ก็ แบบนี้เลย เนี่ยนะครับ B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  เห็นไหม มันจะมีบางครั้งที่แบบ มันแบ่งง่ายแล้วก็แบ่งยากนะครับนะเนี่ย ก็แบ่งออกมาอย่างนี้นะครับ ก็หมุนออกนะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ ในส่วนของเชือกเทียนเบอร์3เนี่ยมันจะแบ่งออกได้2เส้น นะแต่ถ้าเป็นเชือกเทียนเบอร์2นะครับมันจะแบ่งได้3เส้นนะพี่น้อง นะให้สังเกตตรงนี้นะครับนะ ถ้าเชือกเทียนคุณภาพที่เราใช้กันนะมันจะต้องแบ่งได้แบบนี้นะครับนะ ที่ถ้าคุณภาพที่แบบช่างทั่วไปใช้กันเลยนะมันจะแบ่งได้นะ เบอร์2จะแบ่งได้3เส้นเบอร์3จะแบ่งได้2เส้นนะครับเก็ตนะครับพี่น้องนะโอเคนะครับ ก็ทำความรู้จักกับเชือกไปแล้วนะครับ นะก็ถ้าพี่น้องท่านไหนนะครับที่อยากจะฝึกถักเชือกเทียนนะครับก็เข้ามาดูช่องโอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียนก่อนนะครับดูนะครับแล้วก็คิดว่าทำได้แล้วค่อยทำนะครับแล้วค่อยสั่งอุปกรณ์ไปฝึกทำนะครับเดี๋ยวผมจะฝากช่องทางการติดต่อซื้อขายเชือกเทียนหรืออุปกรณ์การถักนะครับไว้ในหน้าคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ วันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตความรู้ใหม่ๆให้พี่น้องนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับติดตามช่องโอโซ่และที่สำคัญเลย ที่มันจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเลยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพราะว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่โอโซ่ นำมาเสนอท่านนะครับท่านจะได้ดูก่อนใครๆเลยนะถ้ากดกระดิ่งนะการกดกระดิ่งเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ